โอมิทรามหามิทราสิทธิอากาสะจะเทวตา สิทธิภูมาจะเคหานัง สิทธิยักขาจะรักษา ไอ้ไพร กุมารทอง
พร้อมจ้ะพ่อ
นโมพุทธายะนะจังงังโมจังงัง ไอ้ไพร เอาแม่วันทองไปซ่อนอย่าให้ใครเห็น และอย่าออกมา จนกว่าข้าจะเรียก
นายไม่ต้องห่วง แม่วันทองจะต้องปลอดภัย
กุมารทองลูกพ่อ เอ็งพร้อมนะ